เจอพิตวาน
ว่า ลงเช้าเนี่ย
อ่า อ่า
หาว่าลงเร็วแล้วเนี่ย
เดี๋ยวแล้ว มันได้ปืนแล้วอ่ะ
เออ หาเข้า
เออ
ก่อเกิดไม่มีเลย
โอ้โห เออ โอ้โห
หลานพี่ว่าพี่ลงเร็วอะนะจริงๆมาดิ
เออพี่ลงริมถนนนะลงติดถนนยังมีรถอยู่
อืม
ลงติดถนนไปเลย อืม
เนี่ยรถ
โอ้ก็เสียดายเลยเมื่อกี้
โอ้เกาะไม่มีไม่มีเฮียอะไรเลย
แต่ว่าจอดแบบนี้นะ ไหน
ไหนแล้วไม่รู้
ต่ออยู่ไหน พี่หลัง
มีคนมาหลัง ไอ้เฮียของขึ้นวะ อยู่รถจ้ะ
มีตัวลง
เฮ้ยคนเยอะวะ เฮ้ย เฮ้ย กูลูกซองแล้วเว้ย ไม่เชื่อ กูยิงก่อนด้วยเมื่อกี้ เหลือเชื่อ
เออ ขอบคุณ
Thanks.
เออขอบคุณที่ตามของมาให้นี่
เอ๊ะตรงนี้มีรถว่ะ
รัก ก็อยู่ไหนอะ
อะไรนะ รถเรียงคน
ยังพี่ ว้าว
พลาดอ่ะ
พี่จะลงมาเหรอ
พลาด
เห็น อืม
โอเค
Watch out!
เฮียพี่ก็ถือมันยังไม่ได้ใช้เลยเหี้ยตายหาแล้ว
อืม หน้าพี่ หน้าพี่วะ
Watch out!
เออ เดี๋ยว ขอรับ มาพร้อม
Help!
โอ้หลบแล้วแม่งเอ้ยอะไรของมันวะเนี่ย
Watch out!
อย่างเออ
เออเดี๋ยว
โอเค
มียาปะเนี่ย
มาอีกแล้ว
Help!
เฮ้ยมันขึ้นมามาช่วยเพื่อนเหรอไอ้ควาย เออ ที่ ตอนนี้กูแบบ ตาบอด
Please recall me. Got it.
เฮ้ยผ่าหูมา ปัดต้อมหูพี่เคยเห็นป่ะ
แต่ตัวหนึ่งไง อืม
ไอพี่หน้าผม
แล้วกำลังไป
Watch out!
ไม่ทันนะ
ไอพี่เราไปชุบเพื่อนข้างในดีกว่าข้างบน
เออวะ
พี่ไปพี่ไปสี่ เบอร์สี่เรา
มันเปิดแล้วทำไง
ไม่ทันแล้ว
ไอ้พวกนี้
ต้องมาชุบแต่ว่า
อืม
อันนี้ไม่รักอยู่นะ
โอเค
ก็ตัวรถที่อยู่ ก็
หืม
รถน้อย
อะไรนะ
เปล่า
เอารถเหรอ
หา
I'm recalling a teammate. Thanks.
ลีลาด
เฮ้ย ใน เล่นในดอกไว้ตรงนู้น
แปลวะ
เฮ้ยพี่ข้างหน้า เห็นไหมม่วงๆมั้ยมีกระตอนอ่ะ
อืม
ไปล่อมัน
<coughs> รอมันเฮียแม่งยิงโคตรแรง
เราก็อยากให้มันยิงเราสิเราก็แบบกวนตัว
พอเราพอเราเล่นหน่อยแม่งไม่เห็นแรง
มันต้องให้พักไอ้ทรานส์ฟอร์เมอร์ไปบวกกับมัน ไปพี่วาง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 
ไม่แน่เนี่ยขวามือ ยิงดิ นี่ตัวหนึ่ง กดคูณสี่ไม่ลงวะเป็นไรวะ
เอ๋กดเป็นสี่ไม่ยงแต่กดหัวเด็กตรงงง
นี่ มีให้กดก็ดีเลย
กูไม่กดเลยนี่นะเออ
อื
ปากเตือนเตือน
มกดดิ แล้วแฟมลงไหนเนี่ย
ครับ
ตายเลย
อ๋อนี่ที่มันเล่น
เอ้ยเบื่อแต่ติ๊กตอกเลยวะ
I got supplies.
ได้เป็นบางจังหวะ
เฮ้ยพี่ไม่มีไม่ก็ตอนอยู่ข้างหน้าเรา
I got supplies.
ขวามือ
แต่เอาเลยอะ
ไม่คือเราแค่วน
อืม
ไปล่อเนี้ยตอนไม่ไหวเราพี่ยิงไม่ไหว แต่เราไม่ไม่มันอยู่นิ่งวะ
รอ
เฮ้ยเดี๋ยวพี่พี่ลองขี่วนไปใกล้ๆมันนี้ ใช่ไม่มีใคร
เอ้ามันไปไหน
อืม